รายการแผนที่ความสุข Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย HTC Fire Tablet by SIS มิลนมถั่วเหลืองฉีกกดผสมโอ๊ตและมอลต์รสชาติไม่จำเจ Killing Bono วางจำหน่ายแล้วในรูปแบบ VCD DVD โดย MVD
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Map แผนที่ความสุขค่ะ เจอกับ Notto 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 แบบนี้ รับรองว่าจะได้พบกับคลิปที่แบบนำพาความสุขให้กับคุณผู้ชมแน่นอน แล้วตอนนี้นะคะ Notto ก็ยังอยู่ที่นี่ในกรุงเทพมหานคร จะพามาอัปเดตสถานที่ที่ใหม่ล่าสุด ยังไม่ทันแกะกล่องเลย แต่ว่ารายการของเราก็มาถ่ายทำกันแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาท่องเที่ยวในธีมที่เรียกว่า Art Street New Style
Happy Map แผนที่ความสุขวันนี้ สาว Notto ของเราก็ยังคงปักหมุดความสุขกันอยู่ในกรุงเทพเมืองหลวงของเรานี่เองครับ เพราะพลาดไม่ได้จริงๆกับการอัปเดตแหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ก่อนใคร ที่ Festival Walk Nawamin Art Village สนุกกันแบบ art art ไม่ว่าจะช็อปแบบ street เก๋ๆหรือจะชิมแบบมีสไตล์เจ๋งๆ มีให้เลือกสนุกกันครบแน่นอน ปักหมุดความสุขได้กับ Happy Map Art Street New Style วันนี้แน่นอน
ชัดเจนอยู่แล้วว่า Art Street แล้วก็เป็น New Style ด้วย ที่เนี่ยนะคะ Festival Walk Nawamin Art Village เนี่ยเปิดตัวเป็นทางการในช่วงพฤศจิกายน เราก็มาบุกที่นี่ก่อนเลย รับรองว่ามีร้านอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมาก
สำหรับใครที่กำลังรอรุ้นแพ็กเกจประจำเดือนตุลาคม กับรีสอร์ทสุดหรูระดับโลกนะครับศรีพันวา Phuket 3 วัน 2 คืน รวมมูลค่า 111,200 บาท ที่ซึ่งคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศสบายระดับโลกครับ และก็ตื่นตาตื่นใจกับเฟสใหม่บาบาเนส จุดชมวิวพร้อมสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าครับ 360 องศา ที่จะทำให้คุณเหมือนแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลกันเลยทีเดียวครับ วันนี้ติดตามให้ดีครับกับคำใบ้ที่ 4 สำหรับคำตอบที่จะตีตั๋วพาคุณผู้ชม และก็คนรู้ใจไปสัมผัสบรรยากาศหรูในแบบที่ไม่มีวันลืมที่ศรีพันวา Phuket และเพื่อให้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นในการร่วมสนุกแพ็กเกจประจำเดือนตุลาคม ทางรายการจึงได้เปลี่ยนช่องทางการส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกเป็นทาง SMS ครับ ส่งคำตอบเข้ามาง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยการพิมพ์ M แล้วก็ตามด้วยคำตอบครับ ส่งมาที่เบอร์ 4806699 รู้แล้วอย่ารอช้าโอกาสในการคว้าแพ็กเกจหรูประจำเดือนนี้อยู่แค่ปลายนิ้วของคุณแล้วล่ะครับ
เริ่มต้นกันแบบเบาๆ art แบบเบาๆ ที่นี่ Alahcus นะคะ เป็นร้านไอศครีม homemade ที่ก็บอกว่ารสชาติที่แบบไม่ต้องพูดถึง ใครมาที่ Alahcus เนี่ยคาวหวานของหนักของเบาคือมีครบผู้จัดการร้านของที่เนี่ยคือให้ความเป็นกันเองคือเข้ามาแล้วเหมือนกับที่นี่คือบ้านกับบรรยากาศที่แบบสบายๆแบบนี้และนี่คือเป็นเมนูที่แบบว่าเหมือนเป็นแบบ signature ของที่นี่เลยตัวนี้สำหรับคุณผู้หญิง House Salad นะคะ Chicken Quesadilla มันจะเป็นแบบแป้งกรอบๆข้างในก็จะเป็นแบบไก่แล้วก็เป็นแบบเครื่องเทศข้างหน้าเราโตนี้เลย Pesto Chicken and Cheese Burger เสิร์ฟพร้อมเขียงเลยคุณผู้ชมน่าทานมากอะมากๆตัวนี้เครื่องดื่มค่ะขาดไม่ได้เป็นครีมโซดาชื่อแบบว่าเรียบๆแต่แบบสีสันและหน้าตานี่ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาจริงๆ จะหอมเครื่องเทศอะค่ะหอมมาก ชีสเป็นชีสเลย
เบาๆครับคุณน็อตโตะอย่าเพิ่งจัดหนักไป อย่าลืมนะว่านอกจากของคาวรสชาติเยี่ยมแล้วเนี่ย ที่นี่เขายังมีไอศครีม homemade ที่พิเศษไม่เหมือนใครให้ลองชิมอีกด้วยนะครับคุณน็อตโตะ
ไอศครีมที่นี่เขาบอกว่าเด็ดมากแล้วรายการเราพิเศษมากๆเพราะว่าคือเจ้าของเขาทำเองคุณผู้ชมรสชาติโอ้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสตรอเบอรี่แพนเค้กค่ะ
โอ้โห โอ้นั่งค่ะนั่งคุณเจ้าของน่ารักจังเลยอ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะ
ขอถามตั้งแต่ชื่อร้านเลยดีกว่ามาจากไหน Alahcus
เริ่มต้นเลยก็คือมาจากชื่อโอ ชื่อจริงชื่อว่าสุชลา สุชลาสะกด SUCHALA ค่ะ พอกลับด้านก็กลายเป็น Alahcus
อ๋อ
ALASCUS พ้องเสียงกับคำว่า à la carte
อ๋อ à la carte
ใช่ที่เหมือนกับเป็นอาหารตามสั่ง
อาหารคือเดินมาถึงสั่งมีไอ้นี่มีไอ้นั่นมีเรารับรองว่าแบบว่าคุณภาพคือคุณภาพนี่คือเต็มเปี่ยมไม่ต้องถามถึงกันเลย
ใช่ ใช่มาที่เดียวครบเลย
ไฮไลท์นี่มันเป็นไอศครีมได้ยินมาเขาบอกว่า
อืม
มันไม่ใส่สีแล้วนี่มันก็สีนะ
อันนี้เป็นรส mixed berry ค่ะ เกิดจากบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ผสมกัน
แต่คือเราไม่ทำสีเลยจริงเหรอ
ใช่ เราไม่ได้ใส่สีค่ะ ใช่
อะไรงั้นอย่างรสมะนาวอย่างเงี้ย
รสมะนาวของที่นี่สีขาวค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าน้ำมะนาวคือแบบสีขาวอ๋อก็เป็นสีขาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่
เป็นสีธรรมชาติของผลไม้ที่เราเลือกมาทำเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ชอบไอศครีมรสที่สั่งกันบ่อยๆเป็นรสอะไรคะ
แนวเบอร์รี่ก็สั่งเยอะนะคะ แล้วก็จะมีมะม่วง mango sorbet
ไทยๆเนาะ
เยอะ ไม่ค่ะ มะม่วงที่นี่เป็นมะม่วงของอินเดีย เป็นมะม่วงที่ได้ชื่อว่าเป็นพันธุ์ที่หอมและแพงที่สุดในโลก
จริงเหรอ
เอาอึ้งเลยสิครับงานนี้สาวน็อตโตของเราครับแค่ได้ยินคำว่าเมนูไอศครีมที่ทำจากมะม่วงอินเดียที่หอมแล้วก็แพงที่สุดในโลกเข้าไปถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวครับ <laughs> แต่พอแปรรูปมาเป็นไอศครีมแล้วเนี่ยหน้าตาแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงคุณโอใจดีเลยจัดให้พิสูจน์กันหนึ่งที่ลูกใหญ่ๆกันเลยครับคุณผู้ชม
สีแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คืออันเนี้ยเหมือนทานเนื้อมะม่วงจริงๆอ่ะ
อืม
คือเป็นแบบเป็นรสชาติของผลไม้จริงๆหอมมากถ้วยหนึ่งนี่เท่าไหร่คะ
ลูกหนึ่งจะ55 บาทค่ะ
ถูกมากนะแล้วคือก้อนใหญ่อร่อยมากหอมมากเรามาในธีมที่เรียกว่า Art Street New Style กิจกรรมดู soft ๆเบาๆแต่คือ content เขาไม่ soft นะคะคุณผู้ชมมันเป็นร้านอาหารใช่ไหม
โอจะใช้คำว่า Premium Ice Cream House with Delicious Food นะคะโอเรียกร้านนี้เป็น House เพราะมันเหมือนกับบ้าน
เหมือนเป็นบ้านขอขอบคุณคุณโอนิดนึงวันนี้อุตส่าห์ทำไอศกรีมให้ทานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
สำหรับช่วงหน้าเราจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับกระดาษทิชชู่หนูกระดาษทิชชู่จะเอาไปทำอะไรมันจะเกี่ยวกับ art ยังไงแล้วมันจะใหม่ยังไงเหรอกระดาษทิชชู่เนี่ยกระดาษเช็ดปากเรานี่แหละติดตามช่วงหน้าค่ะ
ชิลมาก ๆ ค่ะกับร้านแรกของเรานะคะ Alahcus รับรองว่าเดินบนเส้นทาง Art Street New Style กับ Notto วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พูดถึงบรรยากาศที่นี่นะคะ Festival Walk Nawamin Art Village เนี่ยเหมือนกับอยู่เมืองนอกเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเดินไปมุมนั้น หรือว่าจะหลบมามุมนี้ จะนั่งมุมไหน ๆ ก็ชิลมาก ๆ เลย และช่วงหน้านะคะ อย่างที่ Notto บอกเอาไว้ว่าเราจะมาทำอะไรเก๋ๆพลาดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ และติดตามกันด้วยกับคำใบ้ที่ 4 จะอยู่เบรกหน้าหรือเปล่า หรือว่าต้องรอลุ้นยังไงต้องติดตามตลอดทั้งรายการนะคะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะที่พลาดดูรายการของเราแล้วก็คำใบ้ย้อนหลังเนี่ยนะคะ หลายๆคนถามกันเข้ามา Notto ขอแนะนำช่องทางนี้เลยค่ะ คือ www.awake.co.th นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ไอคอน YouTube นะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมต้องไม่พลาดคำใบ้แน่นอนค่ะ แล้วสำหรับ Festival Walk Nawamin Art Village นะคะ ยังมีกิจกรรมที่เราต้องทำอะไรกันอีกเพียบเลย ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย ใหม่สปอนครันช์สตรอเบอรี่เป๊ะอะ ธนาคารอิสลาม กันสื่อ Perfect Answer วางจำหน่ายแล้วในรูปแบบ VCD DVD โดย MVD
เข้าไปใน Alahcus แล้วก็ได้ชิมเมนูอาหารที่แบบอร่อยๆอยากแนะนำนิดนึงเพราะว่าจริงๆน้องโตเน้นเรื่องสุขภาพแล้วก็ช่วงนี้แบบ diet อยู่ขอฝากสำหรับคุณผู้ชมที่ diet เราต้องทานแบบโปรตีนเข้าไปชดเชยในร่างกายนะคะแล้วก็อันนี้ที่น้องโตแบบกำลังดื่มอยู่เนี่ยคือเป็นนมถั่วเหลืองบางคนแบบจะเหม็นกลิ่นถั่วเหลืองแต่อันนี้คือแบบไม่มี มี4รสชาติค่ะคุณผู้ชม4รสชาติคือถ้าใครชอบอย่างแบบช็อกโกแลตบราวนี่ cookie and cream milky strawberry หรือ rum raisin ที่สำคัญไม่ผสมนมผงพูดง่ายๆคือดีต่อสุขภาพแบบเต็มๆถ้าใครอยากจะลองซื้อมาชิมเนี่ยตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยชั้นนำทั่วไปแล้วก็ตามเซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านZAZA Hobby House นะคะ ที่นี่เนี่ยที่เราเห็นลวดลายต่างๆนานาที่สีสันแบบสวยงามเนี่ยทำมาจากเขาเรียกว่ากระดาษ napkin นะคะ napkins คือกระดาษเหมือนกระดาษเช็ดปากอะที่นี่เนี่ยคืออย่างที่บอกคือเอากระดาษต่างๆนานาเนี่ยมาทำให้มันแบบมันเกิดลายขึ้นตามตะกร้าตามกระเป๋าอะไรก็ตามแต่เยอะแยะเลย ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าคือเป็นแบบ Hobby House ก็คือจะมาทำอะไรที่เป็นกิจกรรมยามว่างกันน่ารักแล้วก็น่าสนใจมากถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ น้องน็อตโตะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลปิยธิดานะคะ เจ้าของร้าน ZAZA Hobby House ค่ะ
ค่ะทำไมถึงเป็นกระดาษเช็ดปากอะคะ
งานนี้เราเรียก Decoupage ใช่ไหมคะ
Decoupage ค่ะ
ค่ะ มันมาจากฝรั่งเศสค่ะเขาทำกันมาเยอะนะ
อ๋อ
ประเภทแบบเอากระดาษเลยนะ มันไม่ใช่กระดาษ napkin ที่นู่นเนี่ยก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยตัดมาปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคะจริงเหรอ
ตามโต๊ะตามตู้
ค่ะ อ๋ออันนี้เข้าใจ
ไล่เลื้อยไปตามพระราชวังต่างๆของฝรั่งเศสของเมืองไทยเนี่ยเรามีเครื่องจักสานเยอะ
ค่ะ อ๋อใช่
นี่ไปตามที่ไหนที่ไหนก็เจอหมวกประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง คนไทยเรานี่แหละเป็นงานฝีมือเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยโอท็อปของเมืองไทยเนี่ยค่ะ
ถูกต้อง
เราอยากจะให้มันสวยงามขึ้นเอากระดาษปะซะหน่อยเนี่ยมันก็จะแบบได้อารมณ์ไปอีกอันหนึ่งเลยเป็นวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเรามีความสุขกับความสวยงามบนกระดาษเช็ดปาก มาทำงานฝีมือเก๋ๆแบบนี้ทั้งทีนะคะ Notto ก็ขอพูดถึงขั้นตอนคร่าวๆของการสร้างสรรค์ชิ้นงาน napkins กันสักนิดค่ะ เผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะจะซื้ออุปกรณ์กลับไปลองทำเล่นๆกันที่บ้านค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีชิ้นงานดิบค่ะ เช่นกระเป๋า หมวก หรือว่าจะเป็นของแต่งบ้านก็สามารถค่ะ รวมไปถึงกระดาษ napkins เลือกลายเก๋ๆตามที่ชอบเลยค่ะกรรไกร กาวลาเท็กซ์ ฟองน้ำ น้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ ไดร์เป่าผม และสุดท้ายนะคะ Decoupage Varnish ค่ะ ใช้เพื่อปกป้องชิ้นงานของเราให้อยู่กับเราเป็นนานๆยังไงล่ะคะ เมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทากาวลงบนชิ้นงานดิบให้ทั่วซะก่อน จากนั้นเนี่ยต้องเป่าแห้งด้วยไดร์เป่าผมค่ะ เสร็จแล้วทำการวาง layout คร่าวๆนะคะ ใครอยากจะวางตรงไหนตัดแต่งยังไง ก็ทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ โดยตัดจากกระดาษ napkin ที่เตรียมเอาไว้ เมื่อเสร็จจากการวาง layout คร่าวๆแล้วนะคะ ก็ทำการลอกกระดาษ napkin นะคะ โดยใช้เฉพาะชั้นสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่มีลายค่ะ แล้วก็วางบนชิ้นงาน แล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำเบาๆนะคะ แตะลงไปบนกระดาษเพียงง่ายๆแค่นี้นะคะ ลายที่เราคิดเอาไว้เนี่ยก็จะติดอยู่บนชิ้นงานของเราแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องแรงมากไม่ต้องขยี้นะคะเอาแค่แบบ
ไม่ต้องขยี้มันอ๋อ
กดให้มีน้ำหนักลงไป แล้วก็กดไปรอบๆค่ะ
อ๋อเหรอแค่นี้เหรอคะ
แค่นี้เอง
และเมื่อเราแปะลายต่างๆตรงใจตาม layout ที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลง Decoupage Varnish ค่ะ ซึ่งจะเคลือบให้ชิ้นงานของเราเนี่ยอยู่คงทนอยู่กับเราไปนานๆยังไงล่ะคะ ชุ่มนะคะเนี่ย
ทุกครั้งที่ทำเนี่ยเวลาจะเอาลงต้องมีการปาดให้แบบน้อยๆไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะใจเย็นๆแล้วก็แค่แบบเบาๆมันแค่นั้นเอง
เหรอคะโอ๊ยเดี๋ยวพักก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อ
เนาะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะมาเรียนแบบเจาะลึกจริงๆ เขาก็มีเปิดคอร์สกันด้วย ก็มาได้ที่นี่เลยค่ะ ZAZA Hobby House รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ชิ้นงานสวยๆ ฝีมือตัวเองกลับไปบ้านแน่นอนค่ะ
แม้เรียกได้ว่าแต่ละร้านนี่ก็กินกันไม่ลงเลยนะครับสำหรับทริป Art Street New Style เริ่มที่แรกวันนี้ที่ Alahcus ร้านอาหารนั่งสบายที่ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านครับ กับอาหารที่สั่งเมนูไหนก็โดนทุกเมนูครับ และต่อกันด้วยงานอดิเรกยามว่างที่ ZAZA Hobby House ใครที่คิดหาของขวัญเก๋ๆที่ทำจากกระดาษทิชชู่ลายหวานๆร้านนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับ แต่เส้นทาง Art Street New Style ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ช่วงหน้าร้านต่อไปก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ เพราะเขายก Phuket มาไว้ที่นี่กันเลย โอ้โห จะเจ๋งแค่ไหน เจอกันที่นี่ Festival Walk Nawamin Art Village แน่นอน ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย Nivea Body Intensive Milk Deep Repair 3 Broadband ต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ Dead of Night วางจำหน่ายแล้วในรูปแบบ VCD DVD DVD Autoplay โดย MVD
เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่ Phuket Town อย่าเพิ่งตกใจอย่าคิดว่าเรากำลังจะข้ามน้ำข้ามทะเลนั่งเครื่องบินข้ามไปเกาะ Phuket แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ายกเกาะ Phuket มาไว้ที่นี่เลย คือด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ติดการ <laughs> ชอบทานของหวานก่อนของคาวก่อนจะไปจัดหนักของคาวขอแบบชิมของหวานนิดนึงเพราะว่าชอบมากแบบซอสข้างในหอมๆข้างนอกกรอบๆแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยผ่านเซเว่นมาเมื่อกี้ก็แบบว่าเลยแวะซื้อติดขึ้นมา เอาถึงแล้ว Phuket Town Restaurants เราจะมาจัดหนักกันแล้ว มี 2 รสนะคะคุณผู้ชมลองทานดูแบบน้องโตชอบมาก ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่รับรองเด็ดทั้งคู่เลย
บรรยากาศการตกแต่งเนี่ยก็จะมีความเป็นศิลปะแบบเอเชียกับตะวันตกมาผนึกรวมๆกันที่เขาเรียกว่าแบบชิโนโปรตุเกสอย่างเงี้ยพูดถึงเราก็นึกถึงแพ็กเกจของประจำเดือนนี้ของเรานะคือเดือนตุลานี่แหละคือที่ศรีพันวา Phuket อยากจะบอกว่าในส่วนของ Baba Dining Lounge เนี่ยก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารใต้ Phuket เหมือนกันแท้ๆอันนี้จะเป็นปลาทรายทอดขมิ้นอันนี้ก็จะเป็นใบเหลียงผัดไข่น้ำพริกกุ้งสดใครมาก็แบบว่าต้องสั่งน้ำยาปูทานกับขนมจีนอันนี้คือสตอแล้วก็กะปินะคะผัดกุ้งเขามีสาขาตั้งแต่อยู่ที่ทองหล่อแล้วก็นี่ก็เป็นสาขาใหม่แล้วตัวเชื่อว่ามันต้องเป๊ะมากๆกุ้งล้วนๆในเนี้ยที่เห็นเนี่ย เรียกได้ว่านะคะร้านนี้เนี่ย Phuket Town Restaurant เขาได้จำลองบรรยากาศแท้ๆของเมือง Phuket ไว้อย่างครบถ้วนจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านหรือว่าจะเป็นสูตรอาหารใต้แบบแท้ๆดั้งเดิมของชาว Phuket กันเลยทีเดียวใครอยากถึง Phuket แบบใกล้บ้านน็อตโตขอแนะนำที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งร้านที่พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ Phuket Town Restaurant
พอเราได้มาทานอาหารที่เป็นแบบ Phuket Phuket แบบนี้รสชาติดั้งเดิมเลยจริงๆถือว่ายก Phuket มาที่นี่เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนพอเห็นแบบนี้เราก็นึกถึง Package ประจำเดือนตุลาคมของเรานะคะก็คือที่ศรีพันวา Phuket นี่แหละไหนๆก็ไหนๆขอบอกคำใบ้ที่4เลยแล้วกันคำใบ้ที่4เนี่ยมีอยู่ว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้ว1ครั้งอ่ะเท่ากับว่าแต่ก่อนเขามีชื่อหนึ่งแล้วก็เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเอาละค่ะลองประกอบกันดูเนาะกับคำใบ้แรกที่น้องโตะเคยใบ้เอาไว้บอกว่าเปิดตัวโฉมใหม่เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2554 นี่เอง และคำใบ้ที่ 2 คือมี4พยางค์คำใบ้ที่ 3 คือเมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นสนามกอล์ฟเอาเป็นว่า 4 คำใบ้น้องโตะจัดให้ไปเลย อย่าลืมนะคะว่าศรีพันวา Phuket 111,200 บาท 3 วัน 2 คืน อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเอง
ย้ำกันอีกครั้งครับกับการเปลี่ยนช่องทางการส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกครับ สะดวกและก็ง่ายกว่าเดิมแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับสำหรับใครที่รู้คำตอบแล้วนะครับ ก็ส่งมาทาง SMS นะครับ โดยพิมพ์ M ตามด้วยคำตอบแล้วก็ส่งมาที่ 4806699 ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากศรีพันวา Phuket รอคุณผู้ชมอยู่ครับ
โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าแบบดีด้ากันเป็นพิเศษเพราะว่าทริปในการท่องเที่ยวของ Happy Map แผนที่ความสุขวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใกล้ๆตรงนี้เองคือมันอยู่ในกรุงเทพของเราเนี่ยนะคะแล้วที่นี่นะคะก็คือ Festival Walk nawamin Art Village ถือว่าครบทุกรสนะกับธีมวันนี้ของเราก็คือ Art Street New Style ทุกร้านนี่คือใหม่แกะกล่องแล้วทำอะไรกันแบบ art art ในกรุงเทพนี้เองสำหรับคำใบ้ประจำเดือนตุลาคมของเราที่จะมาลุ้น Package ศรีพันวา Phuket 3 วัน 2 คืนกับมูลค่า 111,200 บาทเนี่ยขอบอกก่อนว่าในเดือนนี้ทั้งตุลาคมเนี่ยเราไปกันแล้ว 4 คำใบ้แต่ว่าเรายังเหลืออีก 1 คำใบ้นะคะก็คือคำใบ้ที่ 5 ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับคำใบ้ที่เหลือค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเจอกับ Notto กับรายการ Happy Map แผนที่ความสุขแน่นอนในเวลาเดิมแบบนี้ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ